สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขอทำคลิปแก้ไข เกี่ยวกับเรื่องของการ calibrate หน่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้จบเนี่ยผมจะไปลบ ตัวคลิปเก่า นะครับ โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน การ calibrate เนี่ยครับ พอดีว่าผมไม่ได้อ่าน ตัวภาษาอังกฤษเพราะว่าใช้ความเคยชิน นะครับโอเคเราไปที่ Control นะครับแล้วก็ ตอนนี้ของเครื่องเกมเนี่ยมันจะเห็นตัว พวงมาลัยอยู่แล้วถูกไหมครับว่ามีอุปกรณ์ กี่อย่างต่อไว้บ้างนะครับว่าจะเป็น paddle เป็น shift gear เป็น handbrake แล้วก็เป็นตัวพวงมาลัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเข้าไป calibrate เนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในหน้าแรกของการ calibrate เนี่ย สมมุติว่าพวงมาลัยเนี่ยเรา ตั้งไว้เป็น auto อย่างเช่นตอนนี้ Fanatec ผมเนี่ย ผม ตั้งเป็น auto ไว้ อาจจะมองในนี้อาจจะมองในหน้าจอเล็กไม่เห็นนะครับ แต่ผมตั้งตรงนี้เป็น auto เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตั้งเป็น auto แล้วเนี่ย การเข้ามา calibrate หน้าจอที่1เนี่ย คือหมุนพวงมาลัยไปด้านใดก็ได้นะครับจะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วหมุนไปให้สุด สุดคือพวงมาลัยมันไปต่อไม่ได้แล้ว นะครับแล้วเราก็กด ยืนยัน นะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอที่2เราก็หมุนพวงมาลัยกลับมาในตำแหน่ง 0% นะครับ ตอนนี้อยู่ใน 0% นะครับหน้าจอที่2เนี่ยคือหมุนพวงมาลัยไป ที่90องศา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น0เราก็หมุนมาเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือหน้าจอที่2นะของการ calibrate นะครับแล้วเราก็ยืนยันออกมา พอเข้าหน้าจอนี้นี่เนี่ย เราก็เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งแล้วก็ปล่อยนะครับ เหยียบต้องเหยียบนะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งแล้วก็ปล่อย นะครับแล้วก็ปล่อยเลยแล้วก็กดยืนยัน นะครับ แล้วก็หน้าจอของ handbrake เราก็ดึงเหมือนกันนะครับ ดึงแล้วก็ปล่อย นะครับเพื่อให้โปรแกรมมันรู้ว่า 100% ของเราที่เราดึงเนี่ยเราดึงแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมก็จะดึงเต็ม นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ดึงไม่สุดเนี่ยคุณก็อาจจะดึงแค่ครึ่งเดียวเช่นดึงมา75ดึงมา80แล้วคุณค่อยๆกด ปุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราต้องการใช้เต็มที่เนี่ยเราก็ดึงเต็มแล้วเราก็ปล่อย นะครับแล้วเราก็ออกมาเป็นหน้า confirm ว่าทุกอย่างถูกต้อง เราก็ลองกดเบรกกดคันเร่ง ลองดูว่า 100% เราประมาณนี้ นะครับเบรกมือเราประมาณนี้ที่ 100% นะครับ นะเมื่อถ้าเกิดบอกว่าค่าทุกอย่างมันตรง เราก็กดยืนยันออกมานะครับ ทำไมผมถึงทำในเรื่องของการแก้ไขเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำผิด นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะ ผมไปที่ control ใหม่ก่อน สังเกตว่าตอนนี้ พวงมาลัย steering wheel อ่ะมันจะเป็น หมุนไปได้หลายรอบเลยถูกครับถ้าดูจากค่าด้านขวาที่เป็นเครื่องหมายวงกลมสีแดงนะครับ ที่มันจะวิ่งไปเพื่อให้เรารู้ว่าสุดพวงมาลัยหรือยังเนี่ย นะครับสังเกตว่ามันจะหมุนหลายรอบ เพราะเนื่องจากว่า Direct Drive เนี่ยมันจะตั้ง พวงมาลัยองศาพวงมาลัยได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกลับมาทำอะไรให้ดูทีผมออกไปวิ่งก่อน นะครับ ผมเลือกเป็น WRC ก่อน นะครับ ตอนแรกที่ผมทำคลิปครั้งแรกไป นะครับก็คือมันจะมีปัญหาว่าพอเรา calibrate โดยใช้อิงจากตัวรูป โดยที่ผมไม่ได้อ่าน wording มันเนี่ย มันจะมีปัญหา เรื่องของตัว
Start slight left, 120, good luck.
พวงมาลัยไม่ตรง นะครับเรามาที่หน้าจอนี้
5, 4, 3, 2, 1, go. Slight left, slowing, 120.
สังเกตว่าตอนนี้ จากที่เมื่อกี้เราตั้งเป็น calibrate แบบที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยจะตรง ทุกอย่างเลย นะครับแต่พวงมาลัย จะหมุนได้แค่ สมมติ เนี่ยประมาณนี้ไม่ถึงรอบนะ ไม่ถึงรอบนะ ที่ 100% นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือองศาของตัวรถจริงที่เขาตั้งมานะครับ นี่คือองศาของรถจริงที่เขาตั้งมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาใช้ มุมเล่นที่เราถนัดได้เลย
3 right, half long tightens, 50, 2 right, don't cut, opens, 50.
นะครับฉะนั้นเนี่ยคือการ calibrate แต่ว่าเมื่อกี้ตอนนี้ผมตั้งเป็นร้อยเป็น auto ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับตัวพวงมาลัยเป็น 1080 ที่เป็นองศาการหมุน นะครับ นี่ผมปรับเป็น 1080 แล้ว นะครับ สังเกตว่าตอนนี้พวงมาลัยมันไม่ตรงเห็นไหมครับระหว่างหน้าจอกับตัวที่เราเล่น ผมมา calibrate ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ โทษที ผมมา calibrate ใหม่อีกทีนึงตอนนี้พวงมาลัยเป็น 1080 เช่นถ้าเผื่อว่าเราใช้ ตัว Thrustmaster เนี่ย ที่เป็นรุ่น P300 เลยคือ Thrustmaster เนี่ย standard พวงมาลัยเนี่ยมันจะหมุนได้ 1080 นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว Logitech เนี่ยมันจะหมุนได้ 900โอเคผมกลับมาที่ 1080 นะเราก็หมุนสุดวงเหมือนเดิม นะครับสังเกตว่า 1080 เนี่ย อันนี้คือ center ถูกไหมครับ อันนี้คือ 1 รอบ อันนี้คือรอบครึ่งอันนี้คือครึ่งรอบเพราะฉะนั้น 1080 เนี่ยจะหมุนได้รอบครึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะสุดที่ตรงนี้สังเกตว่าก่อนหน้านั้นเป็น auto เนี่ยมันจะหมุนได้ 3-4 รอบเลย นะครับโอเคพอ 1080 เนี่ยหมุนได้รอบครึ่งเราก็กด confirm มามันก็จะกลับมาสู่หน้าจอที่2นะครับเราก็ไปตั้งพวงมาลัยเป็น0องศาแล้วบิดมา90นะครับแล้วก็ กดยืนยัน ออกมานะครับส่วนคันเร่งกับเบรกก็เหมือนเดิม กดระยะที่เราคิดว่าเราจะใช้เป็น 100% นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะมีใส่ตัว อย่างเช่น Thrustmaster เนี่ยมันจะมีลูกยางอ่ะที่คุณใส่ไว้คุณก็กด นะครับ เอาความ หนักเท่าที่ขาคุณจะกดมันเป็น 100% นะครับแต่ผมก็จะว่าตัวนั้นกดค้างไว้แล้วค่อยกดยืนยันนะ เช่นถ้าเกิดคุณจะเอาแค่52อย่างเงี้ยคุณก็กดขา ที่เบรกค้างไว้ แล้วคุณก็กดยืนยัน นะถ้าเผื่อว่าคุณจะเอาคันเร่งแค่ 80% อย่างเงี้ยคุณก็กดค้างไว้แล้วก็กด X ยืนยันนะครับซึ่ง มันก็จะใช้ 80 ตรงนี้แหละระยะเบรกของคุณเป็น 100% นะครับ โอเคตอนนี้ผม confirm ไปทั้ง2อย่างแล้วแล้วก็กดมาเป็นหน้า handbrake นะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับแล้วก็ออกมาเช็ค นะออกมาเช็ค ความถูกต้อง ว่าเรากด แล้วมันได้ค่าที่เราต้องการไหม นะครับแล้วก็กดออกมานะครับแล้วลองหมุนพวงมาลัยดู อันนี้คือค่า 1080 เพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ของตัว Thrustmaster หรือ พวก Logitech ที่เป็น 900อ่ะมันก็จะหมุนสุดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโอเคตัว Thrustmaster เนี่ย พวงมาลัยจะเป็น 1080 เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่เราจะ calibrate เนี่ยมันจะหมุนได้รอบครึ่ง นะครับอันนี้ก็คือรอบครึ่ง นะผมกลับมาที่0องศา 0% นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ center ผมก็หมุนมาอันนี้คือ1รอบ อันนี้คือรอบอันนี้คือครึ่งรอบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับองศาของ Thrustmaster เป๊ะๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าจอก็จะตรงแล้ว โดยที่ ค่าการหมุนยังเป็น100อยู่นะ และองศาในการหมุนตัวนี้ ก็จะเท่ากัน กับตัว Fanatec ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย Fanatec มันตั้งเป็น auto ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น auto Fanatec เนี่ย ถ้าเราหมุนเนี่ยมันจะหมุนได้ 4-5 รอบแต่เมื่อเรา calibrate แล้วลงมาเล่นเกมเนี่ย นะครับ calibrate ตามที่บอกไป องศาการหมุนของ Fanatec และ Thrustmaster เมื่อเข้ามาขับรถเนี่ย มันจะเท่ากัน นะครับก็คือจะหมุนได้ไม่ถึงรอบ นะครับเนี่ยจะมาอยู่ตรงเนี้ย จะมาสุดอยู่ตรงเนี้ย คือการดึงตรงนี้มาเนี่ยมันคือเป็นการฝืนพวงมาลัยนิดหนึ่งเท่านั้นเพราะนั้นมันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะครับเท่ากัน ทั้งตัว Fanatec แล้วก็ ไอตัว Thrustmaster นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเข้ามาเล่นเกมแล้วองศาของพวงมาลัยทั้งสองพวงผมเข้าใจว่าของตัว Logitech ก็จะเหมือนกันด้วย นะที่หมุนได้ 900
Slight left, 60. 6 left, 40.
การบังคับก็จะไม่ได้ต่างกันเลยทั้งพวงมาลัยแต่ละยี่ห้อนะครับ
4 left short, 30. 6 right, with a bump. And 6 left, 70. 6 right, 80.
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการตั้งค่าแบบนี้มันทำให้ทุกพวงมาลัยเนี่ยให้ค่าเท่ากัน นะครับ เมื่อกี้ผมใช้รถที่เป็น WRC คลาส WRC นะครับที่หมุนจะหมุนได้ประมาณอย่างนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไป ลองดูรถในคลาสอื่น บ้าง ผมลองใช้รถที่เป็นคลาส กรุ๊ป A นะครับ ผมชอบรถคันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ ทำคลิปแก้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะลบคลิปเก่าแล้วก็ใช้คลิปเนี่ยเป็น คลิป reference นะครับสำหรับเกม WRC นะ
Starts 4 left of a crest, 70, good luck.
เพราะว่ามัน มักจะมีคนถามว่าตั้งพวงมาลัยกี่องศาดีซึ่งเกมนี้มันทำมาให้ องศาทุกคนเท่ากัน
5, 4, 3, 2, 1, go. 4 left of a crest, 70.
อย่างเช่นเมื่อกี้ผมหมุนไปทางนี้ อันเนี้ย พวงมาลัยมันจะฟรีได้มากขึ้น แต่สังเกตว่าตัวหน้าจอมันจะไม่ไปเพราะนั้นเราหมุนจริงมันก็คือจะประมาณแค่นี้ ในการขับรถจริงนะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ มากไปกว่านี้คือเราก็หมุนครับ เพราะฉะนั้น default
Slowing, 5 right, half long, and 1 left, opens 5, don't cut, and 3 right.
ของเกมเนี่ย ก็คือจะใช้เท่า กัน ถ้าเรา calibrate พวงมาลัย อย่างที่บอกนะครับ
And 1 left, don't cut. 40, 3 right, 50, 2 right, half long tightens. 30, 5 left, half long, 30, 6 right, and 2 left, 30, 3 left sharp, 70. Late 5 right, long tightens, 60. 1 left, 30, caution, slight right, half long, into 2 right short, 80. Slowing, 6 right, and 1 left, and 2 right, half long. And 1 left, long, don't cut. 70, 3 right, long,
เพราะฉะนั้นพวงมาลัยก็จะหมุนแบบนี้
30,
คือมันไม่ต้องหมุน
1 left, long, tightens.
มันไม่ได้หมุนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น default เกมจะเป็นแบบนี้
30, 2 right, half long,
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำให้
30,
เราใช้พวงมาลัยถ้ามันจะ
2 left, tightens.
เข้ากันทุกยี่ห้อเลย
2 right short,
นะครับ
don't cut, into 2 left, 80.
แล้วมันจะตัดปัญหาไปว่า มันมักจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราตั้งพวงมาลัยกี่องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้องค์มาลัยของ สังเกตว่าอะไรเงี้ย saturation เนี่ยมันเป็น100นะครับ ซึ่ง100ก็คือเป็น default ของ รถหรือเกมของ WRC นะ ที่มันตั้งมานะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตของการ calibrate แล้วกัน นะครับ นะก็ทำมาไว้ประมาณนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ